โอ้ ตัวที่ตัวใหญ่เลย ตัวตุ้ยเลยท่านผู้ชมหั่นน่ะ ปลาหยังท่านผู้ชม บ้านท่านผู้ชมเอิ้นปลาหยัง โอ้ ปลาดุก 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 โอ้ คือว่า นี่ นี่ โอ้ นี่ท่านผู้ชม นี่ กระบั่น เอาแล้ว คือเอ็นเดียวนี่มันนี่ ปลากั้งนี่ ตัวนี้ปลากั้งตัวนี้ ตัวนี้ปลากั้ง สบายดี สบายดียามเช้าๆ ท่านผู้ชมหมดสุผู้สุคน พบกับบ่าวจ่อยอีกครั้งมื้อนี้ แต่เช้าๆ พาท่านผู้ชมมายามมอง ใส่ปลาไว้แต่มื้อวานนี้ สองวานนี้ไปหาหน่อไม้มาแล้วใส่มองปลาไว้เลย แล้วก็ฟ้าวกลับมา กลับเมือ เช้ามื้อนี้ก็พาท่านผู้ชมมา ลุกแต่เช้ามาหายามมอง เลาะสายห้วยขึ้นไปก่อนท่านผู้ชมเอ้ย มาเบิ่งมาลุ้นนำบ่าวจ่อย สิหมานบ่มื้อนี้ สิพอได้ปิ้งได้ป่นบ่ น้ำใสคักเลยท่านผู้ชม ตัวหน้าพู้นแหละมองเฮาพู้น ไปเป็นตามีปลาเนาะแถวนี้เนาะ มองเฮาอยู่ตัวหน้าท่านผู้ชม พอสิเห็นอยู่บ่ น้ำใสคักเลย เดี๋ยวยามนำกันเลยท่านผู้ชมเอ้ย ยาม ต้องเฮายามเบิ่งก่อน นี่ หมานๆ ท่านผู้ชม นี่เห็นบ่ น้ำใสๆ เห็นบ่ปลานี่ ปลานี่ ปลาน้ำห้วยเด้อท่านผู้ชมเอ้ย นี่ ตัวนี้กะ นี่ นี่ เดี๋ยวจะให้จับไปท่านผู้ชมเบิ่งมื้อนี้ เนี่ย ส่ำนี้นะ ประมาณ 2 นิ้ว 3 นิ้วเนาะ ปลาขาว ตัวนี้ปลาดุกตัวนี้ ปลาดุกน้อย โอ้ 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 เอาจังได๋จะกู้ ยาม พาท่านผู้ชมยามไปเลย เดี๋ยวเฮาไปตั้งกล้องแล้วก็กู้บาดเดียวนะ เพราะว่าเฮามาผู้เดียวนี่ อีช่างนี่หมุนหมดแหละ มองหมดนี่ เอ้ย อ๋อ อีกกะปูตัวนี้ หลายกะปูนี่ อีกแล้ว นี่ ตัวที่สามเนาะ ตัวที่สาม สามตัวแล้ว มาอีก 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 โอ้ งวดนี้คือเด้อ นี่ ตัวที่สี่ ว้าว ตัวที่สี่ อู้ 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 ตัวที่สี่แล้ว มองก็ขาดหมดแล้วท่านผู้ชมบ่ หมดหน้านี่ สินี้เด้ โอ้ ไม้ก็เนาะ ติดคักแท้ นี่ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว นี่ท่านผู้ชม โอ้ ตัวใหญ่เด้อตัวนี้ ปลาดุก ปลาดุก นะ ตัวที่เท่าไรล่ะ ลืมแล้ว เอายามต่อ ยามต่อ ล้างแรก ล้างแรก โอ้ ล้างแรกนี่ก็ มองนี่มานเนาะ มองนี่มานเนาะ พอปิ้งพอป่นแล้วเนี่ย อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง นี่ปลาดุก โอ้ สุดหลายปลาน้อยเนาะ ท่านผู้ชม ปลาดุกห้วย อีกสองหลังเฮาอยู่ทางหน้าพุ้นแหละ หมดแล้ว ก็สิหมดแล้ว หมดแล้วท่านผู้ชม เอา บาดนี้ทำการกู้เด้อท่านผู้ชมเด้อ เอาให้เห็นหมดแหละปลา เฉพาะหลังเนี่ย โอ้ยเนาะ พิลึกแต่เปลือกหน่อไม้นี่ครับ ไป กู้ก่อน ฮอดหลังที่สองแล้ว ในหลังที่สองท่านผู้ชม เดี๋ยวสิยามเบิ่งอีกคือเก่า โอ้ หลายแต่หน่อไม้เนาะ โอ้ย ว้า ตกกระบันกระเบ็น คืออยู่บ่ตัวนี้ หมุนหมดเลยมองนี่ กระบันมันนี่แล้ว ซาดเท่านั้นแหละ ใส่มองสายน้ำพัดเนาะ โอ้ เงียบ ตัวนี้มองสั่น ปลาตะขี้เหยื่อเต็มเลย หลายแต่ปลาตองดอกอันนี้เพิ่นว่า นี่ เอาก็ อีก นี่ท่านผู้ชม ว้าว หมานอยู่ได หันตัวหนึ่ง หันตัวหนึ่ง เออ สองโตนี่เนาะ มองตัวนี้ ก็ยังดีกว่าบ่ได้จักโต โอ้ ตัวที่ตัวใหญ่เลย ตัวตุ้ยเลยท่านผู้ชมหั่นน่ะ ปลาหยังท่านผู้ชม บ้านท่านผู้ชมเอิ้นปลาหยัง บ้านบ่าวจ่อยเอิ้นปลาขาว ปลาจากสายน้ำห้วย โอ้ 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 ปลาดุก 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 โอ้ คือว่า นี่ นี่ หมานอีกแล้ว โอ้ มื้อนี้หมานคักมื้อนี้ ได้เรื่อง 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 นี่เราใส่สายน้ำห้วย ได้สามโต มอง ล่างนี่ได้สามโต เดี๋ยวตื่มกันอีกเลย เหลืออีก ยังอีก หลังสุดท้ายเนาะ จะได้ขึ้นไปยามอยู่เทิง ท่านผู้ชมมา โอเค โอเค ทำการกู้ก่อนบาดนี้ ด่างสุดท้ายแล้วเด้อท่านผู้ชมบาดนี้ โอ้ย เป็นไงเด้ด่างสุดท้าย คือสมอยจอยจัดแท้ หลายกว่าหมู่มันตองนี่แหละ เอา ยามไปนำกัน สุดท้ายแล้วสิหมานอยู่บ่ เด้ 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 นี่ ว้าตะ หมุนคักหมุนแน่เลยมอง โอ้ ป๊าด โตเหลืองๆ เลยตัวนี้ สมพอดอกมองจัง เบิ่งมันกิ่วมองนี่ท่านผู้ชม ปะโถ หมุนหมดแล้วนี่นะ แหม ปลาดุก ปลาดุก โตจนเหลือง หมุนหมดเลยมองกะ นี่เหลือแต่เอ็นเดียวดิเซล เว้ย มันเป็น คือมันสิขาดแล้ว นั่นน่ะ ใส่การบ่ได้แล้วต่อไปนี่ โต หาก็ได้สองโตตัวนี้ โอ้โห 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 อ้าว อีกโตหนึ่ง โตที่สาม บ่ใหญ่ปานใด โอ้ นี่ท่านผู้ชม นี่ กระบั่นครับ เอาแล้ว คือเอ็นเดียวนี่มันนี่ ปลากั้งนี่นี่ ตัวนี้ปลากั้งตัวนี้ ตัวนี้ปลากั้งนี่ ตัวนี้ปลาดุก โอ้ หมานคัก หมานคัก สมกับมองหมุนเนาะ หมุนมาเลยมองนี่ ถือว่างวดสุดท้ายแล้วอันเนี้ย ได้ซื้อใหม่แล้ว มันคัก มันคัก เอ้า บาดนี้ ฮอดสายหัวอยู่ลุ่มเลย ยาวเลยมองตัวนี้ กู้ก่อนท่านผู้ชมบาดนี้ เอา บาดนี้ ยามมองแล้วเรียบร้อย ถือว่าหมานมื้อนี้ ได้หลายโตเติบ คันจำบ่ผิดก็เกือบฮอด 10 โตพุ้นละ ถือว่าบ่พลาดแต่ละดาง ได้แล้วส่ำนี้โอเคแล้ว พออยู่พอกินละ บ่ว่าสิป่นสิปิ้ง สิแกงก็ได้ ส่ำนี้โอเค หมานๆ โอเคท่านผู้ชม คลิปนี้ก็บ่าวจ่อยขอจบไว้ส่ำนี้ก่อน ขอขอบใจสำหรับการติดตามรับชมทุกๆคน ขอขอบใจสำหรับการกดไลค์กดแชร์ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป หลังจากคลิปนี้ก็บ่าวจ่อยสิขึ้นภูท่านผู้ชม พบกันอีกทีก็ตอนลงมาแต่ภูพุ้นละ จั่งใดก็ไปลุ้นไปชมคลิปต่อไปท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ สบายดี